ปวดตามข้อปวดตามมือจากการใช้งานหนักสามารถบรรเทาได้ด้วยวิธีง่ายๆ วิธีการทำอันดับแรกให้ทุกคนต้มน้ำให้เดือดๆแบบนี้ จากนั้นให้เตรียมน้ำใส่กระมังมา แล้วก็ผสมน้ำร้อนที่เราต้มแล้วลงไป ส่วนอุณหภูมิสามารถใช้ความร้อนตามที่ตัวเองทนไหวได้เลยค่ะ เมื่อเตรียมน้ำร้อนเสร็จแล้วสิ่งต่อมาที่เราต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คือเกลือค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งเกลือแกงเกลือเม็ดแบบนี้ก็ได้เลยนะคะสรรพคุณของเกลือจะมีฤทธิ์ในการซึมซาบไปตามผิวหนัง สามารถแก้อาการนิ้วล็อกและช่วยคลายพังผืดที่เป็นก้อนๆให้ผ่อนคลายลงได้ ส่วนปริมาณของเกลือเราจะใช้ประมาณหนึ่งกำมือ สามารถใส่ลงไปในกระมังที่เราผสมในน้ำร้อนได้เลย หรือจะใส่ดอกไม้หรือว่าน้ำมันหอมระเหยเพิ่มลงไปก็ได้ เพื่อช่วยเพิ่มความผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น พอเราเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ก็ใช้มือของเราแช่ลงไปในกระมังได้เลยค่ะ ในระหว่างที่แช่มือแนะนำให้บริหารมือไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นการขยายข้อต่อและยืดเส้นเอ็นของเราให้เขาทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วก็แช่ไว้อีกประมาณ ยี่สิบ นาที จากนั้นเราก็เอามือขึ้นมา แล้วก็ใช้ผ้าซับมือของเราให้แห้งได้เลยค่ะเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมานวดมือกันค่ะ ใครที่มีน้ำมันนวดหรือว่าครีมนวดเป็นของตัวเองก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ แต่แนะนำว่าไม่ควรใช้ครีมที่ร้อนจนเกินไปนะคะ เพราะอาจจะทำให้แสบมือได้ ส่วนวิธีการนวดก็ง่ายมากๆ หลังจากที่เราทาครีมจนทั่วแล้วก็ใช้นิ้วโป้งของเรากดบริเวณนี้นะคะ กดกดปล่อยๆแบบนี้ เพื่อช่วยคลายพังผืดระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ของเราค่ะ แนะนำให้ทำแบบนี้เป็นประจำ รับรองว่าใครที่ปวดตามข้อปวดตามมืองอไม่ค่อยได้ เมื่อทำแล้วมือของเราจะกลับมาใช้งานได้ดีอีกครั้งแน่นอนค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องสรรหามาทำค่ะ